สวัสดีครับกลับมาพบกับผม KuhakuPT นะครับ พบกับรายการ KuhakuPTGuide นะครับสำหรับทุกท่านที่ได้ดู EP ก่อนหน้าหรือก่อนหน้าอาจจะเห็นว่า ผมได้รีวิวเรื่องหรือแนะนำเรื่อง เพื่อนสาวของผมมาจากฟากฟ้าสีครามนะครับ ซึ่งเป็น light novel ของคนไทยนะครับ คราวนี้ทุกท่านอาจจะตกใจว่าทำไมผมถึงมารีวิวซ้ำไม่ใช่นะผมจะมารีวิวภาคต่อเขาเรียกภาคต่อเหมือนกันนะครับนี่ เพื่อนสาวของผมมาจากฟากฟ้าสนธยานะครับ จะเรียกภาคต่อก็ได้หรือเป็นเล่มที่2ก็ได้นะครับ ของซีรีส์เพื่อนสาวของผมนะครับโดยจะเรียกย่อว่าซีรีส์เพื่อนสาวนะครับ ซึ่ง เก็บเล่ม1ไปนะครับ ซึ่งเล่มที่2นะครับ จะเรียกภาคต่อก็ได้ครับ หรือเล่ม2เพื่อนสาวของผมมาจาก ฟากฟ้าสนธยาเนี่ยครับ ก็จะเขียนโดยคนเดิมครับมิสเตอร์อเมริกันแต่เปลี่ยนนักวาดนะครับ เป็น มิโซนากิถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่ง อันนี้ ก็เล่มเดียวจบนะครับ จบในเล่ม ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปอ่านเล่ม1ก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปอ่านเล่มนี้ครับ ฟากฟ้าสีครามก่อนก็ได้ เพราะว่า มัน ในเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันเท่าไหร่ ซึ่งมันจะมีตัวละครนะครับ คือน้องมนุษย์ต่างดาวกับปัตตภีนะครับ ซึ่งเด็กหนุ่มเนี่ยครับ ที่กล่าวถึงนะครับ ก็คือเหมือนโตขึ้นมาอีก1ปีครับ จากเล่มนี้ พอมาเล่ม2น้องมนุษย์ต่างดาวกับน้องปัตตภีก็โตขึ้นมาเป็นอีก1ปีเลื่อนชั้นนะครับ ส่วน เพื่อนสาวของผมมาจากฟากฟ้าสนธยานะครับ เอามาดูรูปเล่มนะครับก็ปก2ชั้นนะครับ ข้างในกับสีขาวครับ ด้านหลังก็ขาวล้วนนะครับนี่ครับ ปก2ชั้น ส่วนปีกของปกก็นี่ครับ มี บอกว่า ผู้วาดนะครับ ผลงานผู้วาดมาจากไหนอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ผู้เขียนอยู่ด้านหลังนี่ครับปีกของปกหลัง มิสเตอร์อเมริกันนะครับ แล้วก็มีภาพนะครับนี่ครับภาพ ตัวเอกของเรานี่ครับ เป็นภาพที่วาดน้องมนุษย์ต่างดาวของเล่ม1ไว้นะครับ แล้วก็ ตัวเอกของภาค2นะครับ แล้วก็มีแถมนี่ครับ ที่คั่นหนังสือ ให้ดูภาพข้างในก่อนนะครับ เปลี่ยนผู้วาดเป็นคนนี้ก่อน ลายเส้นยังสวยอยู่ครับ ให้ดูสัก2ภาพนะครับ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับ อ่านเอกลักษณ์ครับ นี่นั่งมอไซค์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดส่วน ของภาคแรกรู้สึกว่าจะเป็นปั่นจักรยานนะครับ การพิมพ์ก็เหมือนเดิมครับ ตัวใหญ่ บรรทัดเว้นอ่านดีนี่ครับเห็นไหมครับ พิมพ์ตัวใหญ่ชัดเจน ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพิมพ์ตัวใหญ่ชัดเจน จุดผิดไม่เจอนะครับ เท่าที่อ่าน ได้ไหลลื่น smooth นะครับ แล้วก็ ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรจำนวนหน้านะครับ จะอยู่ที่นี่ครับ 226 หน้านะครับจำนวนหน้า แล้วก็ ราคานะครับจะอยู่ที่ 300 บาทเหมือนเดิมครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับ แพงนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนหน้า อยากให้เป็นหน้าละบาทมากกว่านะครับสัก300 หน้า แต่ก็เป็น นิยายคนไทยครับแปลว่าที่ผมเคยบอกไปใน เล่มหนึ่งหรือ ฟากฟ้าสีครามนะครับว่า คนไทยแต่งเองเราก็อยากช่วยสนับสนุนต่อยแพงหน่อยก็ลงทุนซื้อมาหน่อยนะครับ เพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ อ่านสนุก ไหลลื่น รูปเล่มก็ประมาณนี้นะครับ สำนักพิมพ์พาโลนะครับ ลืมบอกนี่ครับ ขออภัยครับสำนักพิมพ์พาโลปัฟบิสนะครับ สำนักพิมพ์คนไทยเองนะครับ แล้วก็ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องปกหลังนะครับ สูงไปหน่อยครับ บอกวายุ เด็กหนุ่มเมืองกรุงต้องย้ายตามพ่อมายังเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าแก่งคอย ความสัมพันธ์ของเขากับพ่อไม่ดีนักหลังจากการเสียชีวิตของแม่ มีเพียงกีตาร์ตัวหนึ่งกับเพลงรักที่แม่แต่งทิ้งเอาไว้เท่านั้น ทว่าระหว่างที่กำลังโดดเรียนในวันแรก กลับมีหญิงสาวคนหนึ่งตกลงมาจากดาดฟ้า แต่เธอไม่ตาย แถมยังลอยไปลอยมาบนอากาศได้อีกด้วย เธอคือรุ้ง วิญญาณสาวผู้ที่จะปรากฏตัวได้เพียง ช่วงหลังเลิกเรียนเท่านั้น เธอคนนี้กำลังจะทำให้บทเพลงรักของวายุเริ่มบรรเลงขึ้นเป็นครั้งแรก เนี่ยพบกับเพื่อนสาวของผมมาจากฟากฟ้าสนธยา เรื่องลำดับที่2ของชุด เพื่อนสาวของผมที่หลายคนรอคอยเนี่ย ทีนี้ชุดที่2ถ้าเนื้อเรื่องก็อย่างที่ปกหลังบอกเลยนะครับ คือวายุนะครับ ย้ายมาที่โรงเรียนแก่งคอย เพราะว่า แม่ได้เสียชีวิตลงไปนะครับ พ่อก็เลยพาย้ายมาอยู่ที่แก่งคอย แล้วก็มันระหว่าง วายุคุณพ่อก็ไม่ดีมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับ แล้วก็ พอมาเข้าโรงเรียนใหม่วันแรก ก็ได้พบกับ หัวหน้าห้องถ้าผมจำไม่ผิดนะหัวหน้าห้อง คนนี้ก็เป็น ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสาวแว่นนะครับ น้องหัวหน้าห้องคอยดูแล แต่วายุก็ยังโดดเรียนอยู่เพราะเหมือนเป็นจิโกะก็มาโดดเรียนมาที่อาคารหลังเก่า เนื่องจากนอนอยู่พอตอนเย็น นอนเพลินตื่นขึ้นมากับพบผู้หญิงรุ้งเนี่ยครับ กระโดดตึกลงมา แต่เธอกลับไม่ตาย เพราะเธอเป็นวิญญาณนะครับ ภาคที่แล้วเป็นมนุษย์ต่างดาวภาคนี้เป็นวิญญาณ แล้วก็เรื่องราววุ่นๆระหว่างรุ้งกับวายุก็เกิดขึ้นเนื่องจากเพลงรักที่แม่แต่งทิ้งไว้ ได้รุ้ง เข้ามาช่วยในการแต่ง แถมเสียงร้องของรุ้งก็ยังมีความคล้ายคุณแม่ของวายุ จึงทำให้บทเพลงของวายุเริ่มดำเนินอีกครั้ง ความรักระหว่าง วายุ รุ้งคุณพ่อ และ น้องหัวหน้าห้อง จะเป็นเช่นไร เราสามารถติดตามซีรีส์ love comedy เรียกว่าซีรีส์ love comedy หรือโรแมนติกก็ได้นะครับ เพื่อนสาวของผมมาจากฟากฟ้าสนธยานะครับซีรีส์ชุดลำดับที่2ได้นะครับที่สำนักพิมพ์ Palo นะครับเข้าไปซื้อกันได้นะครับราคา300 บาทนะครับส่วนใครสนใจที่จะอ่านเล่มแรกด้วยก็นี่เลยครับเพื่อนสาวของผมมาจากฟากฟ้าสีครามนะครับมนุษย์ต่างดาวสู่วิญญาณนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนท่านใด อยากให้มีลำดับที่3ออกมาก็ช่วยกันซื้อนะครับอยากรู้ว่าลำดับที่3จะมาจากฟากฟ้าที่ใด เอาละครับเข้าสู่ช่วง ให้คะแนน สำหรับช่วงให้คะแนนนะครับด้านรูปเล่มเหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องให้คะแนนเท่าเดิมครับเพราะว่า มาแบบเดิมทุกอย่างแบบเดิมราคาเท่าเดิมจำนวนหน้าไม่ต่างจากเดิมนะครับพิมพ์ชัดเจนดีขนาด Pocket Book แล้วกันครับเท่าหนังสือการ์ตูนนะครับเนี่ยกระดาษก็ ดีเนี่ยครับกระดาษกิลิส นิยายส่วนใหญ่จะใช้กิลิสอยู่แล้วกระดาษถนนสตาร์กิลิส ผมให้รูปเล่มอยู่ที่ 9.5 คะแนนนะครับ เต็ม 10 ครับ ต่อไปไปต่อกันที่ด้านเนื้อเรื่องนะครับ ด้านเนื้อเรื่อง ก็เป็นเนื้อเรื่อง ที่ อยู่ที่ romantic love หรือ love comedy ก็มี ความสนุกสนานมีสอดแทรกดราม่าเข้ามานิดหน่อยนะครับกับเนื้อเรื่อง แล้วก็มีตัวละครที่เหมือนจะ ต้องแย่งชิงความรักจากพระเอกเหมือนกับซีรีส์ชุดแรกนะครับเล่มแรก ผมให้คะแนนเนื้อเรื่องเท่ากันนะครับเพราะว่าอ่านแล้วสนุกเหมือนกันเป็น ความแปลกใหม่ของซีรีส์ light novel นะครับซึ่ง ไม่ใช้ฉากที่เป็นเมืองหลวง ไปอยู่ที่แก่งคอยนะครับสระบุรีนะครับ ผมให้อยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเต็ม 10 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจจะซื้ออย่าลืมไปซื้อนะครับ Palo นะครับสำหรับพิมพ์ Palo พิมพ์ไปเลยครับ Palo Publishing ส่วนวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครๆหลายคนก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นการ์ตูนไทยนิยายไทยเรื่องอะไรนะครับคอยติดตามชมมาได้นะครับหวังว่าจะมีคนดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ